5 แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนตุลาคม 2567 1. ปิงฉุน ร้านไอศครีม soft serve และชาผลไม้จากประเทศจีนที่ก่อตั้งมานานกว่า 12 ปี โดยมีสาขาในเมืองจีนกว่า 1,500 แห่ง สินค้าที่น่าสนใจ เช่น ไอศครีมชาดำ น้ำมะนาว ชาองุ่นวุ้นมะพร้าว สตรอเบอรี่ซันเดย์ ไอศครีมโคน ไข่มุก brown sugar sundae เป็นต้น ถือว่าเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ยอดฮิตที่มาแรง ค่าแฟรนไชส์ 50,000 บาท งบในการลงทุน 845,000 บาท ในเมืองไทยมีทั้งหมด 14 สาขา สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการวิเคราะห์ทำเล การตกแต่งร้าน การวางระบบบริหารจัดการร้าน การฝึกอบรมบุคลากร การสนับสนุนด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้คำปรึกษาและดูแลคนลงทุนเป็นอย่างดี นับว่าเป็นอีกการลงทุนที่ใช้เงินลงทุนน้อยคืนทุนไวและมีโอกาสได้กำไรที่ดีมาก เหมาะสมกับการเลือกลงทุนในยุคนี้ สามารถเลือกลงทุนได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สนใจลงทุนโทร 092-710-5167 หรือ 080-008-9900 2. คลินิกกายภาพเฌอสเชอรี่โฮม ธุรกิจด้านสุขภาพเป็นอีกหนึ่งการลงทุนน่าสนใจที่มีแนวโน้มเติบโตเป็นอย่างมาก ซึ่งคลินิกกายภาพเฌอสเชอรี่โฮมให้บริการหลากหลาย เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บ ปัญหากล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็น บริการที่หลากหลาย ทั้งผู้ป่วยจากการเล่นกีฬา ผู้ป่วยออฟฟิศซินโดรม ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บปวดเรื้อรัง การออกกำลังกายบำบัด มีการรักษาทั้งด้วยมือ รักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 600,000 บาท งบในการลงทุน 5-7 ล้านบาท โดยผู้ลงทุนมั่นใจได้ในคุณภาพของทีมงานที่มีประสบการณ์เป็นอย่างดี มาตรฐานแบบ AACI สำหรับคนที่สนใจลงทุนแต่ติดในเรื่องของทำเล สามารถให้ทีมงานช่วยหาทำเลในพื้นที่ที่ต้องการได้ ปัจจุบันมี 5 สาขาและพร้อมขยายสาขาทั่วประเทศมากขึ้น สนใจลงทุนโทร 089-113-0110 3. มอมชัดประเทศไทย แฟรนไชส์ร้านไก่ทอดและเบอร์เกอร์อันดับหนึ่งของเกาหลี โดยมีสาขาในประเทศเกาหลีกว่า 1,400 สาขา เน้นคุณภาพของสินค้าและบริการเป็นอย่างดี เป็นร้านอาหารรูปแบบ Quick Service Restaurant ที่มีเมนูหลักคือไก่ทอดสูตรพิเศษ มีให้เลือกทั้งหลากหลายรูปแบบ เช่น ไก่ทอดชิ้นใหญ่ไร้กระดูก เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 290,000 บาท งบในการลงทุน 4 ล้าน5ถึง 7 ล้านบาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับก็คือการวิเคราะห์ทำเลให้ก่อนเปิดร้าน การฝึกอบรมบุคลากร การออกแบบร้าน ก่อสร้างและจัดหาอุปกรณ์ การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เน้นสินค้าขายง่ายขายดี และยังเป็นสินค้าที่ฮิตตลอดกาล เหมาะสมกับการลงทุนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ปัจจุบันมีสาขาในไทยถึง 7 แห่ง สนใจลงทุนโทร 087-498-9191 02-558-9789 4. ร้านสะดวกซักทันใจ แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักทันใจ ร้านสะดวกซักสไตล์น่ารักมินิมอล เครื่องซักอบเกรดอุตสาหกรรม ซักอบจบภายใน 1 ชั่วโมง พร้อมให้สร้างรายได้แบบ Passive Income รับรายได้ 100% ไม่เก็บส่วนแบ่งการตลาด คืนทุนไว ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 120,000 บาท โดยมี 3 แพ็กเกจให้ลงทุนได้ตามต้องการ แนะนำสำหรับคนอยากเปิดร้านทันที ลงทุน 1,290,000 บาท รวมตกแต่งพร้อมเปิดร้าน มีทีมงานดูแลตั้งแต่เข้าไปสำรวจพื้นที่หน้างาน ออกแบบร้านให้เห็นแผนผังก่อนการก่อสร้าง ติดตั้งระบบน้ำไฟแก๊สตามมาตรฐาน มีการอบรมเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าของร้านก่อนเปิดให้บริการ พร้อมบริการหลังการขายแบบจัดรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะมีระบบบริหารร้านแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็ดูแลร้านได้ ใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือกำลังมองหาอาชีพที่ 2 สามารถเลือกลงทุนได้ทันที ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 50 แห่ง พิเศษตอนนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษกว่า 300,000 บาท สนใจลงทุนโทร 063-313-8763 5. โอจังชานมไข่มุก แฟรนไชส์ร้านชานมไข่มุกที่มุ่งเน้นเรื่องรสชาติ ได้ลองจะติดใจ และรู้ซึ้งถึงความแตกต่าง เอกลักษณ์ของโอจังชานมไข่มุกคือความเข้มและหอมหวานชนิดที่เมื่อน้ำแข็งละลายแล้วรสชาติก็ยังเข้มข้นอยู่ เป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำแล้วขายดีในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ นอกจากอร่อยมากราคาไม่แพงเพียงแก้วละ 20 บาท มีหลากหลายเมนูให้เลือก เช่น ชาไทย ชาเขียว ชานม ชาผลไม้เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 36,000 บาท งบในการลงทุน 90,000 บาท โอกาสคืนทุน 2-3 เดือน โดยขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ ปัจจุบันมี 110 สาขาทั่วประเทศ และยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย พร้อมสอนสูตรฟรี ไม่มีบังคับยอดซื้อขั้นต่ำ แถมฟรีอุปกรณ์และวัตถุดิบเบื้องต้นรวมกว่า 70 รายการ เป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างรายได้ให้กับคนไทยเป็นอย่างดี สนใจลงทุนโทร 094-646-3239 และทั้งหมดนี้คือแฟรนไชส์มาใหม่ประจำเดือนที่น่าสนใจ โดยแต่ละแบรนด์มีจุดเด่นดังนี้ ปิงชุนมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือแฟรนไชส์แบรนด์ดังจากประเทศเกาหลีที่ได้รับการยอมรับและมีระบบบริหารจัดการให้พร้อม และยังมีสินค้าที่มีจุดเด่นที่รสชาติทีมงานมีประสบการณ์พร้อมดูแลคนลงทุนเป็นอย่างดี คลินิกกายภาพเฌอสเชอรี่โฮมมีจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือธุรกิจที่ตอบโจทย์สังคมยุคใหม่ มีทีมงานที่มีประสบการณ์ มีระบบบริหารจัดการพร้อมให้เริ่มธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโอกาสขยายสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มอมชาร์ตประเทศไทย จุดเด่นคือแฟรนไชส์ร้านไก่ทอดและเบอร์เกอร์อันดับหนึ่งจากเกาหลีที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และยังมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สินค้าขายง่ายขายดี ไม่มีตกเทรนด์ร้านสะดวกซักทันใจ มีจุดเด่นคือธุรกิจบริการที่ลงทุนน้อยคืนทุนไวกำไรดี มีระบบบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ พร้อมสนับสนุนคนลงทุนให้เปิดร้านได้ทันที มีทีมงานคอยดูแลหลังการขายอย่างมีประสิทธิภาพ โอจังชานมไข่มุกมีจุดเด่นน่าสนใจคือ สินค้ายอดฮิตตลอดกาลลงทุนน้อยคืนทุนไวเป็นแฟรนไชส์ไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สามารถสร้างรายได้ให้ผู้ลงทุนได้อย่างดี
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187